เปิดประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าดัชนีนะคะ ตามกราฟราย หกสิบ นาทีเนี่ยทะลุผ่านแนวต้านตามกรอบ sideway up ขึ้นมาได้นะคะ พร้อมกับสัญญาณบวกจากเครื่องมือนะคะ วันนี้ก็ยังน่าจะได้แรงส่งทางบวกขึ้นมาต่อไปนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้แท่งเทียนสุดท้ายค่อนข้างเป็น bearish นิดๆนะคะ ก็คือเป็น shooting star ก็อาจจะทำให้มีการปรับลงมานะคะ เราก็ยังสามารถ รอดัก rebound ที่แนวรับ อี เอ็ม เอ สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบห้า ของกราฟราย หกสิบ นาทีได้เช่นเดิมนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหกสามเจ็ด กับ หนึ่งหกสามหนึ่ง นะคะ แนวต้านนะคะ ก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งหกสี่หก กับ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็จุดถอยหรือจุด cut loss ก็ยกขึ้นมาเป็น หนึ่งหกสองศูนย์ ค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว Z นะคะ ตัวนี้จะเห็นการสร้างฐานบน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า มาตั้งแต่ประมาณต้นสัปดาห์ก่อนนะคะ ดูแล้วก็ไม่น่าลงต่ำกว่านี้อีก เพราะว่าตัวของ Modified Stochastic เนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ได้แรงซื้อที่เข้ามาหนุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็น่าซื้อดัก rebound นะคะ แนวรับก็จะอยู่แถว ยี่สิบหก บาทบวกลบนิดหน่อยนะคะ ต้านแรก ยี่สิบแปด ถัดไป ยี่สิบเก้า ห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ ถัดมานะคะ ก็เป็นหุ้นใหญ่กันบ้างนะคะ ก็คือ พี ที ที จี ซี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานปิดที่ high ของวันนะคะ แท่งเทียนก็กลับมาเป็น bullish ได้อีกครั้งนึงนะคะ หลังจากที่เห็นแท่งแดงๆมาติดกัน สี่ วันเต็มๆนะคะ ลักษณะของเครื่องมือก็เริ่มฟื้นตัวนะคะ ก็คิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะทดสอบแนวต้านนะคะ ที่เป็นยอดก่อนหน้าบริเวณ เจ็ดสิบแปด ได้เป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นแนวต้านตามกรอบ up trend ขึ้นไปก็จะได้อีกจุดหนึ่งที่ แปดสิบบาทห้าสิบ นะคะ รับที่ เจ็ดสิบห้า บาทสลึง แล้วก็ cut loss ที่ เจ็ดสิบสี่ ห้าสิบ ตัวสุดท้ายเป็น เอ็น เอ็น ซี แอล นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะได้เวลาฟื้นตัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยราคาขยับลงวันละนิดนะคะ เป็น sideway down ลงมานะคะ แต่ว่าดูรวมๆก็ถือว่าลงมาค่อนข้างลึกพอสมควรนะคะ แล้วก็น่าจะผ่านจุดต่ำสุดของรอบไปตั้งแต่เมื่อวันซืนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวของแรงซื้อที่เริ่มเข้ามากับการฟื้นตัวของเครื่องมือเนี่ยนะคะ น่าจะทำให้ดีดกลับไปที่แนวต้านประมาณ สามบาทยี่สิบ ได้นะคะ รับที่ สองบาทเก้าสิบหก แล้วก็ cut loss ที่ สองบาทเก้าสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ